มาทัวร์แม่ค้ากับ China4trip นอกจากเดินตลาดซื้อของต่อยอดธุรกิจแล้ว ตอนเย็นๆก็ยังมีเวลาไปเดินเล่นถนนคนเดินดังๆ อย่างเป่ยจิงลู่ และที่กำลังเป็นกระแสและมาแรงที่สุดในตอนนี้คือ ตามล่าหาอาร์ตทอย rare item ที่ Popmart ต้องบอกว่าที่กวางโจว Popmart มีหลายสาขามาก ใกล้ที่พัก ใกล้แหล่งท่องเที่ยว แถมมีครบด้วยไม่ว่าจะ Crybaby ลาบูบู แฮร์รี่พอตเตอร์ มอลลี่ ฮิโรโนะ และตัวละครดิสนีย์ แถมราคาถูกกว่าไทยเยอะ ต้องถูกกว่าอยู่แล้วปะ เพราะที่นี่เป็นแหล่งผลิตนี่เนอะ ปักหมุดร้าน Popmart ที่อยากแนะนำในเมืองกวางโจว ไปดู ที่แรกค่ะ อยู่ในห้างในถนนคนเดินเป่ยจิงลู่เลย ที่ 2 กับที่ 3 นะคะสองร้านนี้อยู่ใกล้กันมาก ที่เจิ้งเจียพลาซ่า แถมในเน็ตบอกว่าเป็นร้าน Popmart ที่ใหญ่ที่สุดในกวางโจว 4 ตรงนี้อยู่ใกล้กับตลาดเซลล์เสื้อผ้า ทำงานเสร็จก็สามารถไปช็อปต่อได้เลยที่เล่อเฟิงพลาซ่า และที่สุดท้ายค่ะ สาขาหยงชิงฟาง แถวนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ตอนเย็นบรรยากาศดีมาก แถมร้านอาหารก็อร่อยด้วย สำหรับใครที่สนใจทัวร์แม่ค้าจีน และอยากไปตามหาอาร์ตทอย rare item สามารถทักมาปรึกษา สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE @china4trip นะคะ